สวัสดีครับ AIM BIKE ครับ วันนี้มาเสนอ Dahon Boardwalk สีใหม่ครับ เพิ่งเข้าวันนี้เลย สีนี้จากที่เห็นในคลิปเป็นสี Chrome ครับผม แต่จะไม่ได้ Chrome แบบโครเมียมเงาอะไรขนาดนั้นนะครับ จะมีติดดำนิดนึง สีนี้มีเสน่ห์มากครับตัวจริง อุปกรณ์โดยรวมเหมือนเดิมเลยครับ เกียร์จาก Shimano SIS 7 Speed ครับผม ล้อ 20 นิ้ว 406 รับด้วยยาง Kenda แก้มครีมครับ เบาะและปลอกแฮนด์ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ ราคาก็ราคาเท่าเดิมเลย 16,500 บาทครับ สนใจชมตัวจริงได้ที่หน้าร้าน AIM BIKE เมืองทองธานีครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจสินค้ารายการอื่นๆ แอดไลน์ร้านได้เลยครับ เป็น @aimbike ครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ